สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีค่ะ กับทริปสองวันหนึ่งคืน ใจพาเที่ยวลพบุรีพาเพลิน บอกเลยนะคะว่าทริปนี้มาครบทุกรสค่ะ ไม่ว่าจะสายมูสายคาเฟ่สายธรรมชาติ สายที่เที่ยวทางประวัติศาสตร์ แต่เมื่อวานค่ะทรายแอบไปเที่ยวมาบ้างแล้ว เดี๋ยวทรายพาไปดูนะคะว่าทรายไปที่ไหนมาบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ จุดเริ่มต้นทริปของเรานะคะ ก็คือวัดห้วยแก้วค่ะ ซึ่งวัดห้วยแก้วนะคะ อยู่คู่กับคนลพบุรีมามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีค่ะ และไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เจดีย์กลางน้ำค่ะ ซึ่งเจดีย์กลางน้ำนี้นะคะ มีสถาปัตยกรรมของขอมโบราณค่ะ และข้างในค่ะ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหยกขาวและหยกเขียวค่ะ ข้างในจะเป็นยังไง เราตามกันไปดูดีกว่าค่ะ ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่นี่เลยค่ะ สะพานรถไฟโคกสลุงนะคะ ที่นี่นะคะเป็นไฮไลท์สุดชิคเลยค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นรถไฟลอยน้ำค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมค่ะ น้ำนะคะจะเอ่อล้นขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ แล้วเวลารถไฟแล่นมานะคะ ก็จะเหมือนรถไฟลอยอยู่บนน้ำนั่นเองค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ สถานที่ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นที่ถ่ายรูปสุดชิคค่ะ ไม่ต้องบินไกลไปถึงญี่ปุ่นเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นสถานที่ถ่ายรูปที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวทรายจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะคะ ว่าทรายถ่ายรูปน่ารักแบบไหน
ใครที่ไม่อยากบินไกลไปถึงญี่ปุ่น สะพานรถไฟโคกสลุงนี่แหละค่ะ ตอบโจทย์สุดๆ มีทั้งมุมถ่ายรูปที่น่ารัก อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันนะคะ
และขับรถต่อมาอีกหน่อยนะคะ หลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ ที่นี่นะคะเรียกว่าบ้านท่าลิดค่ะ ก็จะมีลานหญ้ากว้างๆอย่างนี้แหละค่ะ พร้อมกับน้องแพะนะคะ เราสามารถมาเล่นแล้วก็ให้อาหารน้องแพะได้ค่ะ เดี๋ยวทรายขอตัวไปเล่นกับน้องกันนะคะ
เย็นนี้เรามานั่งชิลที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันค่ะ มีน้องแพะน่ารักมาคอยต้อนรับ กับบรรยากาศแคมปิ้งเล็กๆที่เงียบสงบและอบอุ่นใจ
เป็นไงบ้างคะกับวิวริมเขื่อนแบบนี้ งานทรายขอตัวลาไปกับวิวบรรยากาศดีๆ ที่ริมเขื่อนแล้วก็ทุ่งหญ้าลานกว้างแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีเช้าที่สดใสนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าหน้าเราจะสดไปหน่อยก็เถอะ วันนี้ค่ะทรายอยู่ที่วัดเขาพญาเดินธงค่ะ เป็นจุดชมวิวที่เป็นไฮไลท์ที่ของลพบุรีเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเห็นลพบุรีทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยค่ะ เราก็มาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่นะคะ ดูวิวบรรยากาศ คือคุ้มค่าแก่การมาที่นี่ค่ะ วันไหนที่มี ฝนตกนิดๆนะคะ เราก็จะเห็นทะเลหมอกอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่เป็นไง
การเดินทางขึ้นมายันยอดเขานี้ค่อนข้างง่ายค่ะ ใช้ระยะทางประมาณ หก กิโลเมตร แต่ทางค่อนข้างชันนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งค่ะ
และนี่ก็เป็นที่เที่ยวทางประวัติศาสตร์ของลพบุรีอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือวังพระนารายณ์นั่นเอง ซึ่งที่นี่นะคะเป็นสถาปัตยกรรมของไทยกับฝรั่งเศสที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็อยู่คู่บ้านคู่เมืองกับคนลพบุรีมานานเหมือนกันนะคะ ข้างในก็สามารถถ่ายรูปได้ชิคๆเลยค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูดีกว่าค่ะว่าข้างในเป็นแบบไหนไปค่ะ
วังพระนารายณ์ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่นี่เป็นโบราณสถานที่ผสมสถาปัตยกรรมของไทยและฝรั่งเศส มีมุมถ่ายรูปสวยแบบคลาสสิก
และสายมูไม่ควรพลาดเลยนะคะ กับศาลพระการค่ะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าพ่อพระการนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะอยู่คู่บ้านคู่เมืองกับคนลพบุรีมาตั้งแต่สมัยอดีตการค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ คนลพบุรีก็เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ เดี๋ยววันนี้ทรายจะพาเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงนะคะ
ศาลพระกาฬหรือศาลสูง ซึ่งเป็นโบราณสถานและศาสนสถานสำคัญของลพบุรี ซึ่งคนในพื้นที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ ขอร้อยได้ร้อยขอล้านได้ล้าน
ซึ่งตรงข้ามของศาลพระการนะคะ จะเป็นปางสามยอดที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลพบุรีมาตั้งแต่สมัยอดีตการนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูพระปรางสามยอดดีกว่า ข้างในจะเป็นยังไง ตามกันมาเลยดีกว่าค่ะ ก่อนกลับนะคะทรายขอเติมพลังกับคาเฟ่สุดฮิตในเมืองลพบุรีก่อนนะคะ เป็นไงบ้างคะกับทริปสองวันหนึ่งคืนใจพาเที่ยวลพบุรีพาเพลินลพบุรีนี่ก็มีครบทุกสายเลยนะคะ ไม่ว่าสายมูสายธรรมชาติแม้กระทั่งสายคาเฟ่ของอร่อยๆแบบนี้ ถ้าชอบพวกเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพวกเรา Tourism Infinity วันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย